สวัสดีค่ะ พามาตามต่อพ่อผ่องเนาะค่ะ เงินโชคเงินหมานเฮ็ดแล้วแล้ว นี่ละจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ มาอยู่มานอนแล้ว ฝันดีแล้วเพิ่นว่า ก็เลยมาตามเพิ่น เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ถืก 19 ในบ้านเลขที่อยู่ในบ้านเพิ่นว่าออก เลขรถก็ออก หันหัวลง 95 เป็น 65 จ้ะ เดี๋ยวมาฟังพ่อเฮาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
90,000 แล้วก็ใช้หนี้แล้ว เอ้า หนี้หยังวะ ก็ใช้หนี้เจ้าละเด้อ 90,000 ว่าซั่น เอ้า นอนสะเดือดขึ้นตี 1 นอนตาอ่านทุ่มครึ่งเนาะ โอ้โห ฝัน บัดนอนบ่หลับเลยนะ
นอนบ่หลับเลย
เออ
ฝันว่าจังไดก็บอกใหม่ก็ได้
โอ้ ฝันว่าข้อยใช้หนี้เจ้าละเด้อ 90,000 ว่าซั่น นอนหัวเมียขึ้นมันตี 1 ครึ่งเนาะ เบิ่งโทรศัพท์ เอ้า ตายบัดนี้วะ
90,000 หยังล่ะ 90,000
จัก 90,000 เนาะ เขาว่า 90,000 ก็ใช้หนี้เจ้าละเด้อ
ผู้ใดมาเว้าจ้ะ
จักแล้ว ฝันเนาะ
เสียงผู้หญิง
เนาะ เสียงแม่ญิงเนาะ
เสียงแม่ญิง อ้าว
เขาใช้หนี้เจ้าละเด้อ 90,000 ว่าซั่น
แสดงว่าภูมิที่หม่องนี้ดีคักได้คันว่าซั่นเด้อ
พอสินอนกะกราบเนาะ โอ้ เจ้าที่เจ้าฐานเลยวะ แม่เจ้าธรณีก็ได้ว่าสิแล้ว หลานขอโชคขอลาภในงวดสิมาวันที่ 16 ว่าสิแล้ว แต่ว่ามาขอความฝันว่าใช้หนี้เรื่อง 90,000 น่ะว่าซั่น เอ้า หนี้ 90,000 สะเดือดขึ้นมา เอ้า มาเบิ่งโทรศัพท์ โอ้ ตี 1 ครึ่งเลย นอนต่อบัดเนี่ย ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลยไปต้มกาแฟกินอยู่พุ้น ต้มกาแฟแล้วเลยไปส่องมึง เอ้า มันคือบ่ดีนะ ส่องมันจะได้โดดลง เดี๋ยวมันต่ำก่อน เลยตัวนี้เลยบ่ส่องแล้ว มาเปิดตั้งเทิงมันละ มาฆ่ากระดูกลงคือกันเนี่ยตัวนี้
เก้าติ 90,000 ติ
เออ
ฝัน
ใช้หนี้แล้ว 90,000 แล้วว่าซั่น เอ้า
90,000 ก็สิ 990 เท่านั้นตัว
ก็จักแล้ว ในความฝันเนาะ ฝัน เอากล้วยมาฮอดแล้วลืมธูป กลับมาเบิ่งกล้วยบัด เอากล้วยที่มันสีนี่เลยว่าไหว ธูปยังคือเก่าอยู่ ก็ดำแดงก็ดำจริง ยังคือเก่าอยู่อยู่
ยามมื้อแลงได้กล้วยมา
ไปเมื่อวาน
ว่าสิมาไหว้จ้ะ พ่อผ่องเว้าสู่ฟัง ผัดบ่มีธูปเพิ่นว่า มันค่ำแล้ว มันตื่นเช้ามาก็เลยไปซื้อธูปว่าสิมาไหว้ มื้อต่อมาเพิ่นว่ากล้วยมันดำแล้ววะ ก็เลยบ่ไหว้เนาะจ้ะ แต่ว่าก็มานอนก็เลยฝันเห็นเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ ฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าใช้หนี้แล้วเด้อ 90,000 เพิ่นว่าจ้ะ ก็เลยบอกว่าบ่แม่นว่าคิดว่าสิไหว้ เพิ่นก็ได้รับแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยว่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาฝัน ฝันว่าใช้หนี้ให้แล้วเด้อ 90,000 นี่ล่ะจ้ะ โชคเท่านั้นล่ะพ่อเฮาว่า
90 หัวลง หัวลงก็สิเป็น
60
ศูนย์
หัวลงนำเนาะ
นี่แม่นนี่ แปลจังคือบ่ลงแปลนี่
แปลสิง่ายกว่า
แปลง่าย
เอาไปจะกลับ กลับบ่ บัดนี้บ่กลับกันแล้วเสีย
บ่กลับก็ตับแตกแล้ววะ
โอ้ หางเทียมันออกตัวกลับเนี่ย
มันจะออกแต่ตัวกลับนั่นล่ะเลข
ค่ะ จั่งใดก็ตามต่อมาให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ก็ออก เพิ่นว่า 95 มันก็เป็น 65 บ้านเลขที่ในบ้านก็ 919 พ่อเฮาว่าก็ออกคือกันจ้ะ งวดก่อนนั้นพ่อให้ 19 ตัวเดียวโคโลเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ ก็ได้ไปตาม พ่อเฮาฝันแล้วเพิ่นว่า ฝันว่าอันเจ้าที่มาบอก ใช้หนี้ให้ละเด้อ 90,000 เพิ่นว่าจ้ะ ก็เลยสิซื้อเลขตัวนี้ละ 9060 นี่ละพ่อเฮาว่า เอาง่ายๆ เอาแคนๆ โลดเพิ่นว่าจ้ะ ฟ้าวไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้จ้ะ เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ